โอ้ย โพดโพ
เอามา ของกูนะ บ่ต้องกิน เอามา ไป ไปเฮ็ดเวียกมาพุ้นไป โอ้ย เมื่อคืนกูคือฝันบ่ดีคักแท้ ในความฝันก็คือมาคือความจริงคักแท้น้อ โอ้ย คันบักเฒ่ากูมันไปมีผู้สาวใหม่คือในความฝันกูนี่ กูสิเฮ็ดจั่งใดน้อ เห็นแต่ว่าขี้เหล้าขี้เมา กูก็เสียดายของกูอยู่ได๋ กูสิเฮ็ดจั่งใดน้อ คันเป็นคือในความฝันนี่แย่แท้ๆเลย บ่ได้ล่ะ กูต้องเอาใหม่ ต้องเอาใจมันแน่ล่ะ ด่ามันฮ้ายมันคือในความฝัน มันไปเอาผู้สาวใหม่มาแท้แหละ โอ้ย บ่ได้ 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 มาแต่ไสเฒ่า
เอ้า
มาแต่ไส
ท่งนาละเนาะ นั่ง ข้อยไปเบิ่งเขา
นั่ง นั่ง เมื่อยบ่เฒ่า เมื่อยบ่ เมื่อยบ่
อีหยังล่ะบาดนี้
เมื่อยบ่ ก็อยากแก้บ่เฒ่า ข้อยสิไปหามาให้แก้
เอ้า
ถ้าข้อยอยู่นี่คราวเดียวนะเฒ่า ถ้าอยู่นี่คราวเดียว ถ้าอยู่นี่คราวเดียว
เอ้า มาแล้วไปอีกเนาะ
มาแล้ว มาแล้ว นี่ ของมักเจ้าเฒ่า ของมักเจ้า แนวมักเจ้าเลย แก้ แก้เฒ่า แก้ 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 เอ้า มา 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 ข้อยสิรินให้เฒ่า ข้อยสิรินให้
เอาแนวใดล่ะบาดนี้
เอาเฒ่า เอา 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 พอบ่เฒ่า ส่ำนี้พอบ่ บ่พอข้อยจะไปซื้อขวดใหญ่มาให้
เจ้าไข้อยู่บ่
บ่ได้ไข้เฒ่า บ่ได้ไข้ เจ้าเอากับแกล้มบ่ กับแกล้มก็มี ข้อยซื้อมาไว้ให้เจ้า กับแกล้มก็มี
เอ้า ไข้อยู่บ่วะ
เอาเฒ่า เอา นี่ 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 แคบหมูข้อยซื้อมาไว้ให้เจ้าแกล้มเหล้าโดยเฉพาะเลย
อู้ มันแม่นอยู่บ่
แม่น เจ้าเมื่อยบ่เฒ่า เจ้าเมื่อยบ่ ข้อยสินวดให้ เจ้าเมื่อยบ่เฒ่า เมื่อยหม่องใด
เอ้า
เมื่อยหม่องใดเฒ่า สินวดให้ข้อย เจ้าเมื่อยบ่
เจ้าเป็นอีหยังอยู่บ่
บ่ได้เป็นอีหยังเด้เฒ่า ข้อยก็เป็นของข้อยจั่งซี้ซุมื้อ เป็นเรื่องปกติของข้อยเด้เฒ่า ปวดหม่องใด เมื่อยหม่องใด
มันจะวางยาข้อยอยู่บ่
บ่วาง สิไปวางเฮ็ดหยัง เจ้าสิมองข้อยในแง่ร้ายปานนั้นติล่ะเฒ่า
เอ้า แม่นอยู่บ่
แม่น กินเฒ่า กิน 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 พอบ่ คันบ่พอข้อยสิไปซื้อมาให้อีกขวดใหญ่หนึ่ง เจ้าอยากกินอีหยัง ข้อยสิไปเฮ็ดให้กินแบบดีเลย
มันแม่นอยู่บ่
แม่น กินอาหารทะเลบ่เฒ่า หรือสิกินต้มไก่ หรือสิกินต้มปลา บอกข้อยมาเฒ่า บอกข้อยมา ข้อยสิจัดให้
เอ้า เจ้าเป็นอีหยัง เอา ข้อยถามเจ้าแหน่ เอ้า
ข้อยบ่ได้เป็นอีหยังเลยเฒ่า ข้อยบ่ได้เป็นอีหยังเลย
บ่ เจ้าบอก เจ้าบอกมา เจ้าบอกมา เจ้าเป็นอีหยังอยู่บ่
ข้อยบ่ได้เป็นอีหยัง ข้อยก็เป็นปกติของข้อยจั่งซี้ซุมื้อเฒ่า ข้อยเป็นจั่งซี้ซุมื้อ ข้อยจั่งซี้ซุมื้อละเฒ่า เจ้าสิกินหยังเจ้าบอกข้อยมาเลย อยากได้อีหยัง ต้องการอีหยังบอกข้อยมาแล้ว ข้อยจัดให้เจ้าเบิดซุอย่างเฒ่า
บ่ เจ้าเป็นอีหยังก็เดี๋ยวนี้แหม แต่กี้แต่ก่อนคือจั่งฮ้ายข้อย บ่ใจข้อยคือจั่งซี้ เป็นอีหยัง เอาเจ้าเว้าข้อยฟังเบิ่ง
ข้อยฝันเฒ่า ข้อยฝัน
ฝันว่าอีหยังอีก
ฝันว่าเจ้าหนีจากข้อย จะเอาเมียใหม่
ฝันว่าข้อยเอาเมียใหม่
เออ
เจ้าย้านข้อยเอาเมียใหม่ เจ้า
เออ ข้อยย้านเจ้าหนีจากข้อยคือความฝัน
โว้ย
จะโวยอีหยังเฒ่า
มันกินเหล้าบ่แซ่บ คันเจ้าบ่ฮ้าย
ข้อยฮ้าย เจ้ากินเหล้าบ่แซ่บ
เออ เจ้าสิมาเฮ็ดแนวนี้ อุ้ย บ่ได้ บ่ได้เฒ่า บ่ได้ บ่แม่นแนว
มันแม่นแนว มันบ่คุ้นเคย
เออ
จะมักแบบเก่าบ่ จะมักแบบเก่าบ่เฒ่า
ก็มักแบบเก่าตั๊ว เจ้าสิมาย้านข้อยไปมีผู้ใดสิเอาข้อย
ขี้เหงา ไป ฟ้าวไปล้างถ้วย คันมึงมักกูแบบเก่าแล้วมึงฟ้าวไปล้างถ้วย ไปเลยลุก ไป ไปตรงนี้ละ
โอ้ย โพดโพ
เอามาของกูนะ บ่ต้องกิน เอามา ไป ไปเฮ็ดเวียกมึงพุ้นไป
แพ้ได้อีก